FC แฟนคลับนะคะ เช็คซาวด์นะคะ
สาวบ้านคันสูง ชานุมานอำนาจเจริญ สายลมบังเอิญ เคยหอบผู้บ่าวมาเว้าคำ ที่ครัวอิ่มเอมนริมฝั่งโขงน้องจำแม่นคัน สาวสวยได้ยินคำหัก จากปากผู้บ่าวบ้านไกล บอกแล้วก็ไป ก็มีแต่ลายมาให้ความหวัง หอมกลิ่นลาละครั้งต้องคอยสองทางคิดฮอดแต่อาย คือมิดอีหลีลืมกันละติหรือว่าจังได มื้อออกพรรษานัดไว้ สุดท้ายสุดท้ายก็กลายเป็นมัน
ของลูกสาวนะคะ น้องแอ้มชลธิชาสาวน้อยคนเก่งของเราวันนี้นะคะ เช็คซาวด์ดนตรีนะคะ สาวสวยของคุณแม่นะคะ คุณพ่อทุกท่านนะคะ น่ารักเหลือเกินนะจ๊ะ <laughs> ขอให้หนูนะคะมีความสุขนะคะ รอเป็นกำลังใจหน้าจอไลฟ์สดของพ่อละนะคะ ขอให้ลูกดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ คนสวยของแม่ๆพ่อๆ น่ารักมากๆเลย ช่วงเช็คซาวด์ดนตรีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยิ้มหวานๆนะคะ น่ารักที่สุดนะคะ โอ้ยนะคะ เปิ้นจะบอกว่าเปิ้นนะคะ กลัวอ้วนนะคะ <laughs> ดีใจนะคะ ยิ้มสดใสของลูกสาวนะคะ ธิดาน้อย มมส. ของพ่อๆแม่ๆนะคะ ขวัญใจ FC แฟนคลับนะคะ แม่หอมก็ส่งกำลังใจไปเด้อ แม่เล็กพ่อละนะคะ ทุกๆคน คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลมใต้ปีกของลูกสาวทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยวันนี้นะคะ หนาวเด้อแม่จ๋าพ่อจ๋า วันนี้เต็มวงนะคะ ส่งกำลังใจนะไปหาลูกนะคะ รวยๆปังๆ แจกความที่นะคะ ลูกสาวคนเก่งนะคะ ดูยิ้มแล้วชื่นใจนะคะ ยิ้มหวานๆนะคะ มาฝากพ่อๆแม่ๆ ธิดาน้อย มมส. ของเรา น้องแอ้มชลธิชา สาวน้อยคนเก่งนะคะ แห่งชานุมานนะคะ <laughs> นี่แหละธิดายักษ์คุใช่ไหม <laughs> พิชชี่ปีหนึ่งนะคะ มหาลัยนะคะมมสนะคะ สารคามคุณครูของเรานะคะ เอกคุณครูนะคะ <laughs> น่ารักที่สุดนะคะ มาดูอีกทีนะคะ ช่วงลูก check sound นะคะ check sound นะคะ
สาวบ้านคันสูงหนุมานอำนาจเจริญ สายลมบังเอิญ เคยหอบผู้บ่าวมาเว้าคำ ที่ครัวอิ่มเอมนริมฝั่งโขงน้องจำแม่นคัน สาวสวยได้ยินคำหัก จากปากผู้บ่าวบ้านไกล บอกแล้วกับไป ก็มีแต่ลายมาให้ความหวัง หอมกลิ่นลาระคังต้องคอยส่งทางคิดฮอดแต่อาย คือมี